กินผักสดกับของหวาน มันยากนักเหรอ นี่เป็นนมถั่วเหลืองยี่ห้อดัง กล่องสีฟ้า อันนี้ขนมบูหลู หรือขนมไข่ ที่ภูเก็ตเรียกว่าบูหลู แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังยี่ห้อธรรมดาธรรมดาซื้อที่เซเว่น ขนมปังโฮลวีต ฉีกใส่ แล้วก็มีแครอทกับแตงกวา ถ้าเรากินของหวานล้วนๆก็มีแต่แป้งกับน้ำตาล แล้วก็กะทิหรือนมเนย ไม่มีเส้นใย ไม่มีวิตามินมาก ถ้าเราใส่ผักสดไปด้วย ก็กินได้อร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่ได้เสียไปเลย แต่ประโยชน์มีมากกว่าอันตรายน้อยกว่า ลองดูนะครับ ผมหัดกินมายังลืมๆอยู่ กินของหวานไม่ได้ใส่ผักสด ก็จะจำได้มากขึ้น ก็กินบ่อยๆ ใส่ผักสดทุกครั้ง มันก็แค่อาหารแบบใหม่ กินง่ายกว่าหลายๆอย่าง ลองดูนะครับ